อายุ 36 ปีติดคุกไป 7 เดือนออกจากคุกตอนสายๆตอนเย็นๆบ่ายๆเอ้าตำรวจโดนมาจับเขาไปอีกเกิดอะไรขึ้นไปชมค่ะ
ไปแบงค์ เฮ้ยมานี่ก่อนดิ มานี่ก่อน ดื้อยังวะ มีอะไรมึงมีอะไรมึงวิ่งทำไม ฮะ ทำไม
เนี่ยคุณผู้ชมเรียกว่าวิ่งแบบ100 เมตรเลยนะคะตำรวจสายตรวจสภ.บางศรีเมืองสนธิกำลังกับทางชุดสืบสวนพว.จังหวัดนนทบุรีไปตรวจตราความสงบเรียบร้อยแล้วผู้ชายคนนี้อยู่ดีๆมีพิรุธเห็นตำรวจเท่านั้นโกยแนบแบบไม่คิดชีวิตตำรวจก็ไล่ตามแล้วก็ไปจับได้หลักฐานคาตัวคือยาบ้า 20 เม็ดอยู่ในซองบุหรี่ในกระเป๋ากางเกงทราบชื่อคือนายภาคภูมิอายุ 36 ปีนายภาคภูมิเคยถูก10ตำรวจโทธนวัฒน์หรือว่าโรโบคอปเมืองนนท์จับคดียาเสพติดมาแล้วครั้งหนึ่งช่วงต้นปีติดคุกไป 7 เดือนใครจะไปนึกพ้นโทษออกมาตอนเช้าเย็นวันเดียวกันถูกตำรวจจับกุมข้อหาเดิมมียาเสพติดไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมายคุมตัวส่งสภ.บางศรีเมืองดำเนินคดี แทนที่จะสำนึกผิดกลับตัวกลับใจออกมาสูดอากาศนอกคุกไม่ถึงวันกลับเข้าไปอีกแล้วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ